จากชั่วโมงที่แล้วที่เราเรียนเรื่องของพลังงานและก็การรักสิ่งแวดล้อมไปนะครับคาบนี้เป็นเนื้อหาต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูอยากให้พวกเราได้แบ่งกลุ่มกัน เพื่อที่จะไปทำรายงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน และก็สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะสงสัยอยากจะถามอะไรก็ยกมือถามได้นะครับ กลุ่มละกี่คนครับครู กลุ่มละไม่เกิน5คนครับ แต่ต้องมีทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ
ไม่เอาผู้ชายได้ไหมคะ
ไม่เอาผู้ชายได้ไหมไม่ได้ครับ ตอนนี้จะไม่เอาผู้ชายต่อไปก็อย่าเอานะ
กลุ่มเราจะทำเรื่องอะไรดีวะ
คิดไม่ออกเหมือนกันอะ
เฮ้ย คิดไม่ออก
พี่บีนเป็นอะไรน่าเครียดจัง
ก็เครียดอยู่นะสิ ครูณรงค์ศักดิ์แกสั่งงานให้นำเสนอการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพลังงาน พวกพี่ยังคิดไม่ออกเลย
ก็ลองไปถามคุณครูจักรพงศ์ดูสิแกน่ะทำเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนอยู่นะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจพอเพียงล่ะ
ก็ลองไปถามดูก่อนสิเดี๋ยวหมวยพาไป
เอาไปก็ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูจักรพงศ์
เอ้าหมวยว่าไงจ๊ะ
หนูไม่มีอะไรหรอกค่ะแต่พวกพี่เขาอ่ะมี
ม.6ใช่พวกเรา มีอะไรอ่ะ
ครับ พอดีครูณรงค์ศักดิ์ให้พวกผมทำรายงานเรื่อง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพลังงาน น้องหมวยเลย แนะนำให้ผมมาปรึกษาครูครับ ผมเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันเกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจพอเพียงครับ
เธออาจจะคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันเกี่ยวกับการปลูกผักเลี้ยงสัตว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาล่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
มันไม่ใช่อย่างเธอคิดหรอก เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายถึงการทำเกษตรเพียงอย่างเดียว แต่เป็นแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรียกว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สอนให้คนรู้จักมีเหตุผล มีความพอประมาณ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง โดยอยู่บนพื้นฐานความรู้คู่กับคุณธรรม สามารถมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกเรื่อง
เข้าใจแล้วครับ
ดีเลยพรุ่งนี้เธอมาโรงเรียนนะแล้วก็สังเกตดูให้ดี ถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประหยัดพลังงาน ที่ควบคู่ไปกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่กำลังขับเคลื่อนกันอยู่
ครับ ขอบคุณครับคุณครู
เอาพวกนี้มาหาครูหน่อย
มีอะไรเหรอคะคุณครู
พวกหนูถืออะไรกันมาครับ
ข้าวกล่องทานตอนกลางวันค่ะ
ทำไมพวกเราไม่ค้นข้าวใส่กล่องกันมาครับนะหรือว่าใส่ปิ่นโตเนี่ยแล้วก็ใส่ถุงผ้าถือมาโรงเรียน
ทำไมอะคะคุณครู
พวกเธอรู้หรือเปล่ากล่องโฟมเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ย ใช้เวลากี่ร้อยปีมันถึงจะย่อยสลายได้นะและถ้าพวกเธอนำมันไปเผาเนี่ยนะก็จะเกิด ภาวะ โลกร้อนเกิดเรือนกระจกและที่สำคัญก็จะเกิดก๊าซ CFC ขึ้น นะและก็การที่พวกเราค้นข้าวมากินเองเนี่ยจะช่วยพวกเรากินได้อิ่มขึ้นนะแล้วก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะซึ่งไปตรงกับหลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะของในหลวงอีกด้วย
ค่ะ ต่อไปนี้หนูจะใช้ถุงผ้าและก็นำปิ่นโตมาโรงเรียนค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่ครับครู
กำลังปิดไฟปิดพัดลมค่ะนักเรียน
ทำไมต้องปิดด้วยครับ เดี๋ยวก็ทำงานแล้ว
ปิดสักนิดก็ยังดีนะคะ เพราะว่าเป็นการประหยัดพลังงานและประหยัดค่าใช้จ่ายของโรงเรียนด้วยค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนกันที่ สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน นะครับ ครับนักเรียนก็จะทราบมาบ้าง ว่า คืออะไรมีไว้เพื่ออะไรนะครับ มันก็จะเป็นแหล่งที่รวบรวมพันไม้ท้องถิ่น รวบรวมพันไม้ ต่างถิ่น นะครับ ไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนเข้ามาใช้เพื่อการศึกษาในโรงเรียนประกอบนอกเนื้อหาบทเรียน นะครับ ซึ่งหลายคนก็มีความรู้เรื่องต้นไม้พอสมควร นะครับ ทีนี้ เหตุจำเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องมี สวนพฤกษศาสตร์นะครับ เพราะถ้าไม่มีบริเวณเฉพาะหรือจำเพาะให้เขาเนี่ย พื้นที่ป่าของเรามันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นานๆเข้าพื้นที่ป่าของเรามันก็จะน้อยลงน้อยลงจนกระทั่งมองไม่เห็นว่าตรงไหนมันเป็นป่าเลย มันจะหายไปทั้งหมด นะครับ มันก็จะสอดคล้องกับ หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ สอดคล้องกับอะไร สอดคล้องกับ การฟื้นฟูการอนุรักษ์ที่ให้มันควบคู่ไปกับเรื่องของหลักเศรษฐกิจ นะครับ ที่เราจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่าง เพียงพอในปัจจุบันทั้งๆที่เรามีทรัพยากรไม่ค่อยจะพอเพียง
สรุปนะครับคือการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมประหยัดพลังงานสามารถสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันเช่นการปิดน้ำปิดไฟ เมื่อใช้เสร็จแล้ว การลดการใช้พลาสติก เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงาน ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยครับ กลุ่มของผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ
ดีมากครับนำเสนอได้ดีมากขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยครับ
ขุนเขาก็เคยข้ามฟ้า สายฝนก็เต็มลำธารต้นไม้ก็เคยยืนยงเติบโตขึ้นเต็มป่า
ชีวิตที่ดำเนินไป เคยใช้จนเกินต้องการ ไม่คิดไม่เคยรับรู้